40วิครับบูมกาแฟ และหนึ่งครับ สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับได้เวลาชงกาแฟกันอีกแล้วนะครับเช้านี้เรายังอยู่กันที่เพชรบูรณ์ครับโอ้มาธุระ ที่เพชรบูรณ์นี่ได้วันที่7แล้วครับนะครับก็ยัง ไม่เรียบร้อยดีแต่วันนี้น่าจะจบแล้วนะครับก็เช้านี้ก็เมฆเยอะนิดนึงครึ้มๆหน่อยเรามาดริปกาแฟกันดีกว่าครับผมต้มน้ำแล้ว แล้วก็แน่นอนใบเอิ๊กอาร์คใส่ลงไปเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็บดกาแฟกันครับ กาแฟวันนี้ก็ยังเป็นของ บ้านดอยผักกูดที่แม่ฮ่องสอนนะครับ โอเค บดกาแฟกันครับ ใส่กาแฟได้เลย เราสบายขึ้นครับเรามีที่บดกาแฟมือถือแล้ว นี่มันบดเลยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับรอน้ำเดือดแล้วเราบดกาแฟมากินกาแฟกันสักครู่ โอเคพอเราได้นะครับโอ้ก็น้ำเดือดพอดี นะครับ เทกาแฟได้เลย เดี๋ยวรอเหยือกแล้วไหน
ทางนายกสมาคมกลุ่มก้อนที่เกี่ยวข้องกับหนังกลางแปลงเขาเชื่อว่า
โอเค บูมกาแฟกันนะครั บ
กรุงเทพกลางแปลง จะปลุกชีวิตหนังกลางแปลงในต่างจังหวัดกลับคืนมา
30วิครับบูมกาแฟ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเศรษฐกิจแบบพื้นฐานท่านผู้ชม
และหนึ่งครับ
ในประเทศนี่แหละ เมื่อวานนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องเรียกว่าปราบปลื้ม กระแส กรุงเทพกลางแปลง
อีก 30 วิครับ
เดินทาง
โอเค น้ำสุดท้ายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับหัวกลมชงกาแฟครับชงกาแฟนอกสถานที่พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้อาจจะมืดไปหน่อย เก๊กนะครับท้องฟ้าอยู่กับเรา สวัสดีครับ โอเคมุมกาแฟของเราครับเช้านี้ กับที่รถเลยแล้วก็วิวทุ่งนาครับ สีเขียวจะเยียวยาทุกสิ่งสวัสดีครับ